ไปกันค่ะ วันนี้อยู่พัทยาเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 13 ค่ะ วิดีโอที่พลอยถ่ายนะคะ ก็คือวันที่ 13 ตุลาค่ะ เดี๋ยววันที่ 14 นะคะ เราจะไปกันที่ระยองค่ะ วันนี้นะคะก็คือตื่นเช้ามาช่วงประมาณตอนเที่ยงอะค่ะพลอยออกมากินข้าวนะคะ ดีแต่ว่าฝนไม่ตกตอนที่เดินมาร้านอาหารนะคะ พี่ๆค่ะก็คือฝนตกหนักมากนะคะพลอยติดอยู่ร้านอาหารเนี่ยประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงได้ค่ะ โอ้โห ดูแล้วดูบรรยากาศข้างนอกนะพี่ๆเดี๋ยวพลอยจะถ่ายให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ตอนแรกนี่คิดว่าฝนน่าจะไม่ตกนะคะพี่ๆแต่ว่าที่ไหนได้นั่งมาอุ้ยทั้งฟ้าร้องทั้งฝนตกติดฝนอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง คือตกแรงมากอะค่ะ จริงๆเนี่ย hotel กับร้านอาหารตรงเนี้ยมันอยู่ไม่ไกลกันนะคะ แต่ว่าถ้าพลอยเดินออกไปเนี่ยยังไงก็เปียกเปียกแน่ๆ เดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ ไอ้เปียกเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเราไม่ได้เอาร่มไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะคะ เราชะล่าใจมากๆที่แบบไม่เอามานะคะเดี๋ยวเราอยู่กันที่โรงแรมเดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ Walking Street นะคะ แต่ว่าขอมาที่เซ็นทรัลก่อนนะคะ พี่ๆค่ะ มาที่เซ็นทรัลนะคะ ก็นี่เลยค่ะมาจัดชูชินะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่เรามากินร้านนี้นะคะ อยู่ตรงชั้นไหนก็ไม่รู้พอจำไม่ได้นะพี่ๆค่ะ คือเดินมาเจอก็เลยมากินกับสามีนะคะ ก็เป็นรางแบบนี้ก็หยิบหยิบหยิบอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไป Walking Street ก็เติมพลังกันนิดนึงนะคะ แต่ในวิดีโอเนี้ยจะเป็นให้รวบรัดตัดตอนกันเลยนะคะ เป็นโรงแรมที่พลอยจะไปรีวิวอยู่ในระยองเลยนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวว่าขอมาเอาวิดีโอเมื่อวันที่ 13 เนี่ยให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนค่ะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไป Walking Street นะคะ ไปหาพี่สาวกันค่ะ เพราะว่าพี่สาวพลอยทำงานอยู่ที่นั่นนะคะ พี่ๆก็เลยจะแวะไปค่ะ พี่ๆไปเยี่ยมแกเนาะค่ะเนาะขอมาเติมพลังนิดนึงนะคะ จริง ๆ วันนี้ไม่รู้จะกินอะไรจริง ๆ นะก็เลยมากินอาหารพวกแบบชูชงชูชิอะไรอย่างเงี้ยง่าย ๆ ดีกว่าก็เลยอ่ะเข้าร้านนี้เลยนะคะ ข้าวเนี่ยพวกเราไม่หิวเลยนะพี่ๆก็เลยกินอะไรที่มันง่าย ๆ ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้กิจกรรมอะไรไม่ได้เยอะเลย แล้วเราก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย เพราะว่าฝนตกหนักมากที่พัทยาโอ้โหหน้าฝนอย่างเงี้ยต้องทำใจมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะพรุ่งนี้นะคะเราจะเช็คเอาท์ที่โรงแรมที่พลอยพักอยู่ตอนนี้นะคะ ประมาณตอนเที่ยงค่ะ แล้วก็พลอย book รถไว้แล้วนะคะ มารับไปที่โรงแรมที่เราอยู่นะคะ ก็อยู่ที่ระยองนะคะ ก็ประมาณตอนเที่ยงนิดๆค่ะเดี๋ยวค่ะพี่ๆค่ะของแผนของเราพรุ่งนี้นะคะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากเดี๋ยวพลอยจะรีวิวไปโรงแรมอยู่ระยองให้หมดใน EP นี้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไป Walking Street กันแล้วค่ะ แอบถ่ายมาให้พี่ๆดูค่ะเอออินเดียเต้นตลกดี <laughs> นะคะอ้าวฟังมาพี่ค่ะ มาที่โรงแรมที่เราอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ระยองค่ะ เมอร์เคียวระยองนะคะ โรงแรมนี้สามีจองมานะคะ สวยไหม
Very modern.
Modern นะคะ เดี๋ยวหนูจะมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวราคาเนี่ยเดี๋ยวหนูขึ้นให้แล้วกันเนาะพี่ๆ หนูก็จำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่นะคะ โอ้โห สวยมากทุกคน
What is sensor?
นี่นะคะในบรรยากาศในห้องนอนนะคะ ก็กว้างขวางค่ะPer night how much?
Check.
เดี๋ยวคุณเจจะเช็คให้นะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวบอกกันในคลิปนี้เลยเนาะค่ะเนาะชื่อโรงแรมแล้วก็ราคานะคะของห้องที่ณวันที่จองมานะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีเป็น บทกลอนนะคะ บทกลอน สวยอะทุกคน บรรยากาศสวยมาก ห้องมีความ modern นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย
2,300.
2,385 บาทค่ะ per night ใช่ไหม
Per night.
2,800 โอ้ย2,385 บาทค่ะ ก็ถือเป็นราคาที่น่ารักมาก ๆ เป็นราคาที่ดีนะคะ พี่ๆค่ะชอบนะคะ ถ้าเทียบกับบรรยากาศที่เราได้รับนะคะ พอเดินออกไปตรงนี้ค่ะ ก็จะเจอเป็น สระว่ายน้ำนะคะ นี่
All access.
Pool นะคะ สระว่ายน้ำตรงนี้ก็จะมี space ส่วนตัวค่ะ เป็นที่นั่งส่วนตัวนะคะ space ส่วนตัว เนี่ยค่ะพี่ๆค่ะ บรรยากาศสวยมาก
สวย
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในห้องนะคะ บรรยากาศในห้องสวยมากทุกคนค่ะ พลอยชอบสีของห้องมาก นะคะ แล้วก็พื้น นี่นะคะ มีอันนี้สำหรับว่ายน้ำค่ะสำหรับไปว่ายน้องว่ายน้ำ ถ้าเทียบกับราคาแล้วนะคะ ห้องเนี้ยเป็นห้องที่เรารู้สึกให้ความแบบ exclusive มากๆเลยนะคะ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย เราอะมาที่เมอร์เคียวอะเมอร์เคียวไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลย โรงแรมที่เป็นเครือเมอร์เคียวอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกาะช้าง เกาะสมุยหรือว่าเนี่ยค่ะ เหมือนที่ประสบการณ์ที่พลอยได้รับอยู่ที่ระยองอะพลอยรู้สึกว่าเครือของเมอร์เคียวอะดีมากๆนะคะ โรงแรมคือเขาดีจริงๆเพราะว่าเมื่อตอนที่พลอยไปพักอยู่ที่เกาะช้างอะค่ะ เมอร์เคียวเกาะช้างเนี่ยที่นั่นเนี่ยก็โรงแรมดีพนักงานก็น่ารักนะคะพอรู้สึกว่าเขา treat พนักงานได้ดีมากๆที่สำคัญนะคะ พนักงานต้อนรับ หรือคนที่รวมไปถึงคนที่บริการเรานะคะพี่ๆค่ะถือว่าโอเคเลยนะคะ เลยรู้สึกว่าเวลาที่พักที่ไหนนะคะ เราก็จะดูเป็นเมอร์เคียว เพราะว่าเมอร์เคียวดีค่ะ service ดีทุกอย่างแหมเดี๋ยวก็จะว่าอวยยศไปนะคะ พูดเสมือนแบบว่าเราเนี่ยเขาจ้างมารีวิวเลย ไม่มีใครมาจ้างรีวิวนะคะพี่ๆแต่ว่าอยากแชร์
ประสบการณ์ตัวเองอะค่ะพี่ๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราถูกใจนะคะ แล้วก็ชอบนะ แฮปปี้ที่จะรีวิวมากๆเลย หลังจากที่รีวิวห้องนะคะ พาพี่ๆทัวร์ห้อง เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศสระว่ายนงว่ายน้ำนะคะ ว่าข้างนอกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โอ้ ออกมาข้างนอกบรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำมากๆเลยทุกคน อันนี้นะคะ บรรยากาศก็จะมีสเปซส่วนตัวค่ะ ห้องเนี้ยราคาก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึง แต่ว่าห้องที่อยู่ข้างบนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชั้นสูงๆอะ ราคาก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็พี่ๆสามารถเลือกได้ในเพจหรือว่าในแอป Agoda ได้เลยค่ะ ตามที่พลอยขึ้นไว้ให้เลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศในข้างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวว่าวันนี้พลอยจะว่ายน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศมันก็ไม่น่าจะฝนตกหรอกนะคะ พี่ๆ หนูก็จะว่ายน้ำด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ มาอัปเดตกันนะคะ ผ่านช่อง PloyJay Story เนาะค่ะเนาะ ก็หวังว่าพี่ๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่พลอยมาโพสต์ให้พี่ๆได้เห็นกันนะคะ ว่า 1 วันกับเราเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ โอ้โห อันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปว่ายน้ำแล้วค่ะพี่ๆคะ เดินเข้าเดินออกถ่ายรีวิวให้พี่ๆได้เห็นกันเนาะว่าเราทำอะไรบ้างเนี่ยค่ะ คือตื่นเต้นไงพี่ๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำแล้ว เพราะว่าไม่ได้ว่ายน้ำนานมากๆเลยนะคะ อ่ะ ไป บรรยากาศช่วงเย็นเป็นยังไงพี่ๆไปดูกันเลยนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ พ้อกันใหม่ EP หน้าเด้อค่ะ สิมารีวิวให้พี่ๆได้เห็นกันว่าเฮาไปไสมาไสเนาะค่ะเนาะ กะสิอยู่แถวๆนี้ล่ะค่ะพี่ๆค่ะ พักผ่อนหย่อนใจจริงๆนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายจ้า